สวัสดีครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนเมื่อหลายปีที่ผ่านมา คุณต้นทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด แล้วได้ไปรู้จักกับผู้รุ่นพี่ที่เป็นคนต่างจังหวัด มาทำงานอยู่ในแผนกเดียวกัน ทุกคนตกลงกันว่าจะไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง หลังจากเลิกงานก็ได้ไปซื้อของเตรียมไว้ ตอนเช้าก็ออกเดินทางไปด้วยกันทั้งหมดสี่คน รุ่นพี่สามคนชื่อ พี่อ้อย พี่โหน่ง และพี่พล พอไปถึงที่อ่างเก็บน้ำก็ได้เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่าสามารถค้างคืนได้ไหม เจ้าหน้าที่ก็ตอบว่า ค้างไม่ได้ครับ เพราะว่ากลางคืนมันอันตราย เจ้าหน้าที่มีไม่เยอะ ต้นและรุ่นพี่ก็เดินกันเข้าไปในอ่างเก็บน้ำจนไปถึงที่โล่งๆไว้สำหรับให้คนตกปลา ช่วงนั้นก็จะคนมีคนอยู่เยอะพอสมควร แต่ต้นกับรุ่นพี่ก็ตั้งใจไว้ว่าค้างอยู่ที่นี่หนึ่งคืนอยู่แล้ว ก็เลยเดินเดินลึกกันเข้าไปในป่า จนไปเจอตลิ่งเล็กๆ เป็นพื้นที่โล่งๆ ด้านหลังเป็นป่าทึบ เลยออกไปอีกหน่อยมีเรือเก่าๆลอยอยู่ในน้ำข้างขอบตลิ่ง ทั้งหมดจึงเลือกที่จะปักหลักอยู่ในแถวบริเวณนี้ ต้นกับรุ่นพี่นั่งตกปลาไปจนถึงช่วงหัวค่ำก็ได้ทานข้าวกันปกติ จนเวลาประมาณตีหนึ่งอ้อยเกิดปวดปัสสาวะ จึงเดินเข้าไปในป่า หายไปประมาณห้านาที ทุกคนก็ได้ยินเสียงอ้อยกรีดโหน่งจึงรีบวิ่งเข้าไปดู แล้วสักพักก็กลับออกมาพร้อมกับอ้อย อ้อยบอกว่าคนแอบดูอยู่ตรงต้นไม้ข้างข้างตลิ่ง บริเวณใกล้ๆเรือลำนั้น ทุกคนจึงได้ส่องไฟฉายเข้าไปดู แล้วตะโกนออกไปว่า ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบกลับมา จึงตะโกนออกไปอีกรอบ ใครอยู่ตรงนั้น แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งฝ่าดงหญ้าเข้าไปในป่า ทุกคนตกใจมากจึงส่องไฟให้สว่างสว่างไปทั่วบริเวณ จนเวลาผ่านไปสักพักพอเห็นว่าไม่มีสิ่งไหนขยับเขยื้อน ต้นกับพลจึงลองเดินเข้าไปดู แต่ก็ไม่เจออะไรจึงเดินกลับออกมา ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรจึงนั่งตกปลากับต่อ แล้วต้นก็สังเกตก็สังเกตเห็นเรือเก่าๆ มันลอยออกไปจากข้างตลิ่งทั้งๆที่ไม่มีลมพัด ทุกคนจึงนั่งมองแล้วต่างก็แปลกใจโหน่งจึงกระโดดลงไปน้ำแล้วลากเรือกับเข้าตลิ่ง เพราะมันจะเกะกะตอนตกปลา แต่หลังจากผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมง เรือลำนั้นก็ลอยออกมาอีก ทุกคนเริ่มเอะใจ ต้นก็เริ่มคิดว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า เพราะอ้อยก็บอกว่าเห็นคนอยู่แถวๆนั้น ทุกคนจึงช่วยกันสอดส่องดูว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่า เรือนั้นก็ค่อยลอยออกไปไกลจากตลิ่งเรื่อยๆ จนพ้นเงาของต้นไม้ใหญ่ แสงจันทร์ที่สาดส่องออกมาที่เรือ เห็นเป็นลักษณะเงาดำๆของคบของคนตัวใหญ่ที่ยืนอยู่บนหัวเรือเก่าลำนั้น ทุกคนต่างตกตะลึงและเงียบกริบมองไปยังเรือลำนั้นกันเป็นตาเดียว ต้นเพ่งมองฝ่าความมืดเข้าไปก็เห็น เงานั้นเคลื่อนไหวเอนตัวไปมาอยู่บนเรือ ก็รู้สึกขนลุกเย็นวาบไปวาบไปทั้งตัว จึงส่องไฟไปดูอีกครั้ง ตะโกนถามออกไป ใครอยู่ตรงนั้นครับ แสงไฟจากไฟฉายส่องไปกระทบกับเรือ เห็นเป็นเรือไม้เก่าดำๆ กลับมองไม่เห็นคนที่ยืนอยู่บนเรือ แต่ยังคงเห็นเป็นลักษณะเงาดำใหญ่โบกไหวตัวไปมาช้าๆ ออนคานหนีเข้าไปในเต็นท์ พลจึงลุกขึ้นมาช่วยกันส่องไฟฉายไปที่เรือ แล้วอยู่ๆเงาดำที่อยู่บนเรือก็หายไป แล้วเรือก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ ทุกคนช่วยกันส่องดูบนพื้นน้ำรอบๆบริเวณ เพราะกลัวว่าคนที่อยู่บนเรือจะกระโดดลงน้ำแต่ไม่เห็นอะไร โหน่งจึงใช้เบ็ดเหวี่ยงตะขอเข้าไปที่เรือเพื่อที่จะดึงเรือกลับเข้ามา เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาประมาณสามรอบก็เกาะเรือได้ แต่เรือกลับลอยหนีออกไปอีกทาง โหน่งพยายามดึงจนสายเอ็นหมดทั้งม้วน แต่ดูเหมือนจะดึงเอาไว้ไม่อยู่ เลยต้องตัดสายเอ็นทิ้ง เรือลำนั้นก็ค่อย ลอยห่างออกไปในความมืด ต้นฉายไฟส่องไปดูอีกครั้ง ก็เห็นเงาของผู้ชายกลับมาอยู่บนเรือ แล้วยืนโยกตัวไปมา ทุกคนต่างไม่พูดอะไรกัน ช่วยกันเก็บของแล้วเข้าเต็นท์นอนทันที คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบ จนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแหวกน้ำเข้ามาใกล้กับตะลิง ตรงจุดที่กางเต็นท์อยู่ แต่ทุกคนก็ไม่กล้าออกไปดู และต้องรอจนถึงรุ่งเช้า ถึงจะกลับออกไปได้เพราะเจ้าหน้าที่เขาจะปิดประตูอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ในตอนกลางคืน รุ่งเช้าต้นและรุ่นพี่ก็กลับออกมา แล้วได้ไปคุยกับแม่ค้าแถวหน้าอ่างเก็บน้ำ แม่ค้าบอกว่า จะไปนอนทำไม ไม่มีใครเข้าไปแถวนั้นหรอก แต่ก่อนจะมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งประมาณสิบหลังคาเรือนได้มั้ง แต่ตอนนี้มันล้างไปแล้ว อยู่ลึกกันไปแต่ตรงนั้นอีก มันไม่มีถนนตัดผ่าน ถ้าจะไปต้องใช้เรือไป ต้นและทุกคนจึงได้รู้ว่า เรือเก่าน้ำนั้น มันพยายามจะลอยไปทางหมู่บ้านล้าง ต้นจึงถามถึงประวัติของหมู่บ้านล้างที่นั่น แต่แม่ค้าก็ตอบกลับมาว่า พาพูดมากไม่ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด